ความสงบ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้ ความสงบอยู่ในเวลาเราพร้อมที่จะปล่อยวาง เราก็ปล่อย รู้จักปล่อย รู้จักวาง เพราะว่าเราได้อะไร มันก็เป็นสิ่งที่ต้อง มันก็เป็นลักษณะ ที่ มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ และก็ดับไป คือเราถ้าหากว่าเราได้ยึดไว้ ถึงจะเป็น ความรู้ที่ เราคือแหมมันแสวงหามานานนะ แต่มันก็พอเรา ตื่นเต้นกับมันยึดไว้กับมันอันนี้หรือไปสำคัญว่าอันนี้แหมแล้ว ของเราปัญญาของเรา ว่า ปวดหัว จะมีปัญหาแต่ว่าแล้วเราเออรู้แล้วเห็นแล้วเออมันเป็น เป็นกำลัง ที่ เอ่อ ที่ทำให้เรายิ่งสามารถที่จะปล่อยวางได้ ยิ่งสามารถที่จะมองว่ามันก็แค่นั้น มันแค่นั้นนะในลักษณะไม่ใช่ว่าดูถูก แต่แค่นั้นในลักษณะที่ เราเราปล่อยได้แล้วยิ่งรู้สึกว่าเบิกบาน ยิ่งรู้สึกว่าแจ่มใส มันอะไรอะไรก็แค่นั้น แต่ที่เหลือเหลือแต่ความแจ่มใสปลอดโปร่งเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ดึงอะไรไว้ไม่ได้หวงอะไรไว้ <coughs> มันก็สบาย